สวัสดีค่ะ สาวเอะใจเสียงแปลกๆในแอร์เรียกช่างมาดูถึงกับช็อก เจองู 7 ตัว เผยเลขที่บ้าน สาวเล่าสุดช็อก เจองู 7 ตัวซุกอยู่ในแอร์ห้องนอนชั้น 2 เผยได้ยินเสียงแปลกๆ มาเป็นเดือน เรียกช่างรื้อดูถึงรู้สาเหตุ ยังผวาจนทุกวันนี้ ผู้ใช้ TikTok โพสต์คลิปวิดีโอแชร์ประสบการณ์ตรงหลังเจองูอาศัยอยู่ในแอร์ถึง 7 ตัว หลังจากได้ยินเสียงกุกกักภายในแอร์ห้องนอนเป็นเดือนๆ ทุกวันนี้ยังคงฝังใจไม่กล้านอนเปิดแอร์เลย โดยเธอระบุแคปชั่นว่า บันทึกประสบการณ์ตรง ใครจะเชื่ออะไรมันอยู่ในแอร์ห้องนอนเราแล้วเขาอาศัยกันได้ไง 7 ชีวิต เรื่องจริงๆของเราที่เจอเองมากับตัว ตอนแรกก็อยากบอกให้แค่เพื่อนที่รู้จัก แต่เราคิดๆไป บางทีการที่แชร์เล่าให้เพื่อนๆใน TikTok ได้รับรู้ เพื่อเป็นการเตือนภัยหรือเฝ้าระวัง ใครไม่เคยสังเกตลองมองช่องแอร์ หรือได้ยินเสียงอะไรในแอร์อย่าปล่อยทิ้งไว้ละเลย หรือรอเก็บหลักฐานจนนานแบบพึ่งนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดมานานแล้ว ครบปีพอดี แต่ยังจำฝังใจเสมอมา เพราะอันตรายมากๆ ปกติคือใช้อย่างเดียวแค่เปิดปิดนอน ตื่นไปทำงาน เอาตรงๆ ตอนนี้เราเองก็ยังหลอน ไม่กล้านอน ไม่กล้านอนเปิดแอร์เลย เพราะเปิดทีไรก็กลัวทุกที หวังว่าคลิปนี้ที่แชร์จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในคลิปเธอเล่าว่าเธอรู้สึกว่าในแอร์มีสิ่งผิดปกติ หรือตัวอะไรอยู่ข้างใน ซึ่งบอกพ่อแม่แล้ว แต่พ่อแม่ไม่เชื่อว่างูจะมาอยู่ในแอร์ได้ยังไง เพราะห้องเธออยู่ชั้น 2 จนกระทั่งเธอแอบถ่ายเก็บหลักฐานไว้ได้ พ่อแม่จึงยอมเชื่อและเรียกช่างมาให้ สุดท้ายมีการเรียกช่างมาช่วยจับงูถึง 2 ครั้ง และจับงูได้รวม 7 ตัว ซึ่งเธอก็งงว่าตัวเองทนอยู่มาได้ยังไง 3 เดือน ซึ่งหลังจากจับงูออกมา ช่างก็ทำความสะอาดแอร์ให้ ส่วนงูก็เอาไปปล่อยตามธรรมชาติ ทั้งนี้เธอฝากทิ้งท้ายว่าดูแลแอร์ให้ดีๆ ถ้าเห็นแอร์แปลกๆ ให้เรียกช่างเลย อย่าทนอยู่มาเป็นเดือนๆแบบเธอ หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นมากมาย ทั้งเล่าประสบการณ์ที่เจอคล้ายๆกัน บางคนเจองูถึง 9 ตัว ขณะที่คอหวยก็ไม่พลาดถามเลขที่บ้านไปเสี่ยงโชคงวด 1 ตุลาคม 2567 ซึ่งเจ้าของคลิปก็เข้ามาตอบว่า 62/3 ค่ะ เจอเดือน 7 งู 7 ตัวค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวสนุก.com ค่ะ